สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่ Moneyออนไลน์ คลิปนี้มาที่ yim Research กันหน่อย หลังจากที่เมื่อประมาณอาทิตย์ที่แล้วหนูบอกไปแล้วนะคะว่าเดี๋ยวจะมาทำคลิปสอนการแลกของรางวัลให้สำหรับน้องๆคนไหนที่ อยากจะแลกของรางวัลจาก yim Research แต่ใครที่ยังไม่ได้สมัคร yim Research ก่อนที่จะสมัครฟังนิดนึงนะคะ yim Research เขาจะต้องให้เราอัปโหลดบัตรประจำตัวประชาชนด้วย ใครไม่สะดวกตรงนี้ไม่ต้องสมัคร เพราะว่าต่อให้คุณสมัครแล้วคุณไม่โอเคกับกับข้อจำกัดตรงนี้ คุณก็ไม่ได้เงินจากแอปนี้ อันนี้บอกแล้วนะว่าถ้าไม่โอเคตรงนี้ไม่ต้องสมัคร ส่วนใครที่สมัครมาแล้วแล้วก็กำลังจะแลกครั้งแรก คนที่จะแลก yim Research ครั้งแรกอ่ะเขาจะต้องมีให้เราถ่ายรูปนะ ถ่ายรูปบัตรประชาชนแล้วก็ส่งไป แต่สำหรับคนที่แลกบ่อยแล้ว อย่างของหนูเนี่ยแลกบ่อยแล้วก็ไม่ต้อง เพราะว่าเขามีฐานข้อมูลอยู่แล้ว ก็เพียงแค่ใส่ข้อมูลเบื้องต้นแล้วก็สามารถกดแลกได้เลยนะคะ ส่วนตรงนี้คือหน้าตาของแอปจะเป็นแบบนี้ yim Research มันจะมีทั้งเว็บแล้วก็ทั้งแอป เอาที่เราสะดวกนะ ข้อดีข้อเสียจาก จากแอปมันก็ จากเว็บและแอปมันก็แตกต่างกันนิดนึงตรงที่ว่า ถ้าเว็บ ในการแลกมันอาจจะยุ่งยากนิดนึง แล้วก็แต่ถ้าแอปมันจะง่ายกว่า ส่วนการหาคะแนนก็เวลามีแบบสอบถามเข้าก็ไปเช็คในเว็บหรือในแอปอันนี้เหมือนกัน อีกอันนึงที่มันแตกต่างกันก็คือว่าในเว็บนะคะ มันจะไม่มีให้เราดูวิดีโอตรงนี้เพื่อที่จะรับคะแนน แต่ในแอปมันมี อันนี้ก็เอาที่เราสะดวก ถ้าเราคิดว่า ความจำเครื่องเราโอเค เราสามารถเพิ่มแอปได้เราก็เพิ่มแอปดีกว่านะคะ อันนี้สะดวกกว่านะสำหรับแอป ส่วนใครที่ความจำเครื่องค่อนข้างน้อยก็ ในเว็บก็ได้นะ อันนี้ก็อย่างที่บอกค่ะว่าเอาที่เราสะดวกที่สุด ส่วนการแลกของรางวัล อ่ะให้เรามาตรงนี้ ที่เขียนว่าแลกรางวัล ในการแลกของรางวัลของ แซด ดอท คอม อ่ะ มันแลกได้หลายอย่างไม่ว่าจะเป็น e-wallet นี่หรือ True Money Wallet หรือบัตรเติมเงินสด บัตรเติมไลน์บัตรเติม Shopee Voucher แล้วก็ Lazada e-Voucher เอาที่เราสะดวกนะคะ วิธีการแลกก็คือตรงนี้ ข้างบนตรงนี้ให้ใส่รหัสผ่าน ซึ่งรหัสผ่านตรงนี้เป็นรหัสผ่านที่เราได้ตั้งไว้ตอนที่เราสมัคร แล้วก็วันเดือนปีเกิด แล้วก็หมายเลขบัตรประจำตัวประชาชน อันนี้คือสำหรับคนที่ที่แลกบ่อยแล้ว แต่สำหรับน้องๆคนไหนที่เพิ่งจะแลกไปครั้งแรกนะในหน้านี้มันอาจจะแตกต่างกันตรงที่ว่าถ้าเราแลกครั้งแรกเขาจะต้องให้เราถ่ายรูปบัตรประจำตัวประชาชนด้วย อันนี้ก็ก็ถ่ายไปแล้วก็ส่งไปนะคะ เดี๋ยวนุชขอใส่ตรงนี้แป๊บหนึ่งนะ อ่ะโอเค อันนี้ใส่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรหัสผ่านวันเดือนปีเกิดแล้วก็หมายเลขบัตรประจำตัวประชาชน แล้วก็ตรงนี้ e-wallet เสร็จแล้วกดที่ถัดไปข้างบนนี้ได้เลย ขั้นตอนนี้เขาจะให้เราใส่ชื่อที่ลงทะเบียน True Money Wallet แล้วก็เบอร์ True Money Wallet ใส่ให้มันถูกต้องนะคะ โอเค อันนี้ใส่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นชื่อจริงนามสกุลจริงที่เราได้ไปผูกกับแอป True Money Wallet ไว้ แล้วก็เบอร์ True Money Wallet หลังจากนั้นก็มากิติ๊ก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 ช่องน้อยๆตรงนี้ หลังจากนั้นให้เรามาเลือกคะแนนนี่นะคะ การแลกของรางวัลของ yim Research จะเริ่มต้นอยู่ที่ เก้าสิบ บาท บางคนไม่มีส่วนลด สิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งส่วนลด สิบเปอร์เซ็นต์ นี้ได้จากการที่เราทำแบบสอบถามทดสอบสิทธิ์แฟนขั้นเทพ ถ้าเราสามารถทำได้ทุกเดือน เราก็จะได้ส่วนลดในการแลกของรางวัลอยู่ที่ สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าแบบสอบถามที่ว่าทดสอบสิทธิ์แฟนขั้นเทพเราไม่ทำเลย เราก็จะแลกแบบเต็มเต็มที่นะคะ การแลกของรางวัลจะเริ่มต้นอยู่ที่ เก้าสิบ บาท แล้วก็สูงสุดในการแลกแต่ละครั้งจะอยู่ที่ สามร้อย บาท อ่ะ เราก็เลือกของรางวัลที่เราอยากจะแลก หลังจากนั้นกดที่เสร็จสิ้นตรงนี้ เขาจะถามอีกรอบนึงนะคะว่า เออ เราใช้เบอร์นี้ไหม เราชื่อนี้ไหม แล้วก็แขก อ่า ของรางวัลที่เราอยากจะแลกคืออันนี้ใช่ไหม แล้วก็กดที่ยืนยันได้เลยคำร้องขอแลกของรางวัลสำเร็จแล้ว อันนี้เราแลกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ในขั้นตอนถัดไปก็คือการรอยืนยันอีเมลการแลกของรางวัล ซึ่งตอนนี้อีเมลเข้าแล้ว อ่ะ เดี๋ยวมาดูนะคะ อันนี้อีเมลที่เอ่อเป็นการยืนยันการแลกของรางวัลนะ นี่เขาแจ้งมาเลยนะคะว่า yim Research ได้รับของรางวัล อ่า ได้รับคำขอแลกเปลี่ยนของรางวัลของคุณแล้ว ก็คือ สามร้อย บาท แล้วก็จะได้รับเงิน เอ่อ วันประมาณวันที่ เดี๋ยวนะ เขาไม่ได้บอกประมาณเท่าไหร่ อ่ะ แต่ของรางวัลน่าจะไม่เกินอาทิตย์นะคะ เดี๋ยวถ้ามีของรางวัลเข้า เดี๋ยวนุชจะมาอัปเดตให้อีกทีละกัน จะประมาณนี้นะคะสำหรับ yim Research อ๋อ นี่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 ของรางวัลจะได้รับภายในวันศุกร์ของสัปดาห์ถัดไป อ่า ประมาณนี้ ก็ ก็แนะนำ แนะนำเลยนะคะสำหรับคนที่เป็นคนที่ไม่ชอบแนะนำใคร แล้วก็คิดอยากจะได้เงินฟรีๆจากการหาเงินออนไลน์ตัวนี้ก็ ก็เหมาะนะ เหมาะสำหรับคนที่ ที่อยากได้เงินฟรีแล้วก็ไม่เน้นการเชิญเพื่อน เพราะว่าอย่างที่พูดตลอดในหลายๆคลิปนะคะว่าการทำแบบสอบถามต่างๆ ไม่เน้นการเชิญเพื่อน เราสามารถทำเองแล้วก็สามารถกดถอนออกได้เอง แต่ถ้าเป็นอย่างอื่น การแนะนำเพื่อนเป็นองค์ประกอบหลัก อันนี้ก็ยืนยันนะคะว่า แบบสอบถามไม่เน้นการเชิญเพื่อนเลยจริงๆ เพราะว่าอย่างที่พูดตลอดว่าเวลานุชตอนที่เริ่มหาเงินออนไลน์ใหม่ๆอ่ะนุชก็ก็ทำแบบสอบถามแล้วก็ก็ได้นะคะ อันนี้ก็ฝากไว้ละกันสำหรับคนที่ ที่ไม่ซีเรียสกับข้อจำกัดเกี่ยวกับเลขบัตรประจำตัวประชาชน แต่ถ้าใครที่ซีเรียสตรงนี้ใครไม่โอเคตรงนี้ไม่ต้องสมัครนะคะ คลิปนี้ก็จะประมาณนี้แล้วกันนะคะสำหรับการมาแลกของรางวัลของ yim Research ใครชอบก็ฝากกดติดตามช่องไว้นิดนึงแล้วกันนะคะ กดติดตามไว้กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ เวลาลงคลิปใหม่ๆ หรือกิจกรรมใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดกัน คลิปนี้ก็หมดแล้ว แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ